Three, two.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไซฟุดดีนไพริน
หนูชื่อเด็กหญิงนุรอิสติฮามานะ
หนูชื่อเด็กหญิงนิฮานิซาห์ มะหมุ พวกเราจะพามารู้จักของดีอีกหนึ่งอย่างในจังหวัดปัตตานีก็คือ
เกลือหวาน เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ไป สลามุอะลัยกุมครับ เรามาอยู่กับผู้ให้ความรู้ของเราแบมะนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ผมชื่ออาฮามะเวหลง ก็คือหลักๆคือผมมาดูแลเรื่องเกลือปัตตานีอยู่ คือทำทำเกี่ยวกับอาชีพการทำเกลือหวาน คือมามามารับผิดชอบในการดูแลการอาชีพของของชาวบ้านที่ทำนาเกลืออยู่ตอนนี้ครับณแปลงของพื้นที่ของอบจครับ
อืมที่มาของคำว่าเกลือหวานเนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
ก็พูดง่ายๆคือ อย่าไปเข้าใจผิดว่าเกลือหวานเหมือนน้ำตาล เกลือไม่ใช่หวานคือเกลือปัตตานีคือเกลือหวานคือรสชาติมันจะเค็มน้อยมันกลมกล่อมละมุนครับ
แล้วอ่าวิธีอ่าวิธีทำเกลือเนี่ย
อ๋อ
มามีที่อ่ามีวิธีอย่างไรบ้างขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
คือกระบวนการผลิตของเกลือนี้ก็คือเราต้องมีว่ากระบวนการผลิตแต่ละปีของเราคือการทำเกลือมันจะมีสองสองฤดูกาลก็คือฤดูกาลแรกคือลมบกกับลมทะเลก็คือลมทะเลนับตั้งแต่จากเดือนมกราไปจนถึงมิถุนาและอีกช่วงหนึ่งก็กรกฎาก็ถึงสิงหาในสองสองช่วงนั้นแหละครับ
อ่าวิธีทำเกลือเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ
ก็กระบวนการทำเกลือแรกๆที่เราเราลงมาคือตั้งแต่เดือนช่วงแรกคือมกรามกรานั้นก็คือแรกที่ลงมาคือเราต้องเตรียมเตรียมแปลงนาก่อน โดยการปั้นคันนาที่เห็นอยู่ที่เห็นอยู่บริเวณนี้คือการปั้นคันนา และการปั้นคันนานี่ก็คือจากก็คือทำด้วยมือ handmade หมดเลยก็คือไม่ไม่ใช้เครื่องคือใช้กับมือโดยการนั่งแล้วก็ปั้นขึ้นมาคันนาทุกแปลงทุกนาขั้นขั้นตอนที่สองคือเราต้องดันขี้โคลนที่อยู่ในนา เพราะว่าเราเราทิ้งนาช่วงประมาณเดือนน้ำท่วมและสิ่งปฏิกูลในนามันจะมีพวกหญ้าพวกสาหร่ายอยู่ในนาคือทุกอย่างคือเราดันสิ่งปฏิกูลออกมาหมด หลังจากนั้นคือเราตากนาพอหลังตากนาเสร็จคือการบดบดนาบดนาก็เพิ่มความเค็มเพิ่มความเค็มจากนั้นคือเราสูบน้ำจากจากนาวัง นาวัง นาตาก นาเชื้อ แล้วก็นาปรงคือจากนาวังถึงนาเชื้อจะได้ผลผลิตทั้งหมดจะได้เม็ดเกลือก็คือใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันถึงจะเป็นเกลือ ก็คือจากจาก สี่สิบห้า วันนั่นคือตั้งแต่มกรากุมภาแล้วก็ปลายปลายมีนาไอ้ต้นต้นมีนาคือชาวบ้านจะได้ผลผลิต ถ้าฝนไม่ตกแดดดีลมดีแรงดี ถ้าได้ผลผลิตมาปุ๊บสามารถที่จะเก็บไปเรื่อยๆกว่ากว่าจะเจอฝน ถ้าสมมติว่าฝนมาเมื่อไหร่ปุ๊บต้องรอให้น้ำฝนระเหยก่อนระเหยระเหยหมดก่อนประมาณสักทิ้งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันถึงจะเป็นเกลือใหม่แล้วเก็บสามารถที่จะเก็บได้ครับ
เบมะคะอยากถามว่าเอกลักษณ์ของเกลือหวานเป็นอย่างไร
ก็เกลือหวานเรารู้จักว่าเกลือหวานก็คือชื่อของเกลือปัตตานีคือเกลือหวาน แต่ลักษณะเกลือมันก็ก็เหมือนเหมือนกันกับภาคกลางกับกับภาคภาคใต้เหมือนกันเลย แต่ที่ลักษณะเด่นๆของเราคือมันเค็มน้อยกว่ามันละมุนเกลือของเรามันละมุน มันละมุนมันละมุนเหมือนอูมามิก็คือสามารถของเกลือปัตตานีสามารถจะจะเป็นเกลือที่ใช้ในครัวเรือน ใช้ในการหมักดองใช้ในการถนอมอาหาร นั่นแหละคือลักษณะเด่นๆของเราคือรสชาติและเม็ดลักษณะเม็ดเม็ดก็เหมือนกัน พูดง่ายๆคือ ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าอัญมณีแห่งเมืองลังกาสุกะอัญมณีสีขาวแห่งเมืองลังกาสุกะนั่นคือลักษณะของเกลือปัตตานี คือทำไมถึงเขาเรียกว่าอัญมณีพอเวลาเขาบินกับโดรนขึ้นมาแล้วก็ส่งในในเห็นในท้องนาที่เป็นเกลือมันจะมันจะจะเกิดแสงระยิบระยับเหมือนอัญมณีสีขาวแห่งเมืองลังกาสุกะ
ในการเก็บเกี่ยวเกลือแต่ละครั้งได้ผลผลิต ประมาณกี่กิโลกรัม
ก็คือ ก็คือเราต้องนับรอบรอบดีกว่า คือรอบของการเก็บเกลือปัตตานีรอบ คือแรกๆที่เกลือเป็นในในนาคือมันไม่เยอะ พอหลังจากรอบที่สามรอบที่สี่ขึ้นไปนั้นเกลืออยู่ประมาณร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลต่อหนึ่งหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงคือหนึ่งบิ้งบางภาคกลางเรียกว่าหนึ่งบิ้งบ้านเราคือแปลงแผ่น แผ่นก็แผ่นก็ได้ บิ้งก็ได้ ก็คือแผ่นแต่ละแปลงประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบมันอยู่ที่ลักษณะคือพื้นที่ของเรา พื้นที่ของเราในโซนนี้มันจะเป็นพื้นที่เล็กก็คือ สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมติว่าในโซนโซน B โซน C มันจะ สี่สิบ สิบสี่คูณสามสิบ ลักษณะมันไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละแปลง อ่าแล้วก็แต่ละแปลงมันมันจะต่างกันว่าสีมันก็จะต่างกันเม็ดก็จะต่างกันหรือลักษณะการ การกระบวนการของแต่ละคน นั่นแหละ คือข้อสังเกต
เกลือหวานปัตตานีต่างกับเกลือภาคกลางอย่างไรบ้าง
ก็คือเราการันตีเลยว่าเกลือเกลือปัตตานีกับเกลือภาคกลางมันต่างกันที่คือรสชาติ รสชาติเลยอะรสชาติของเขาก็พูดง่ายๆคือเกลือคือเกลือของวัดภาคภาคใต้คือเกลือของบ้านปัตตานีของเราคือเกลือเข้าในกระบวนการบริโภคเกลือของเขาเข้าในระบบโรงงานของเราสามารถที่จะถนอมอาหารแล้วก็คงสภาพ ชนิดวัตถุดิบที่เราชนิดชนิดวัตถุดิบที่เรามาถนอมอาหารอย่างเช่น ลูกสตอ อ่าปลาอย่างอย่างตอนนี้คือขึ้นชื่อก็คือปลากุเลาปัตตานีปลาปลากุเลาเอาเกลือปัตตานีเป็นส่วนผสมในการทำปลากุเลาก็เพิ่มมูลค่าให้ปลา
การทำนาเกลือเนี่ยมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้าง อะไรบ้างครับ
ก็คือหลักๆตอนนี้คือปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆก็คือหนึ่ง คือน้ำ ฝนตกไม่ตามฤดูกาล หนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง คือน้ำทะเลหนุนตลอดทุกปีคือปีนี้ปีนี้ถึงจะได้ผลผลิตคือชาวนาคือประสบปัญหาคือน้ำทะเลหนุน ทำให้ชาวนาประสบปัญหาคือน้ำน้ำทะเลเข้ามาในนา ทำให้พื้นพื้นที่นาเสีย ข้อที่สามหลักๆเลยคือตอนนี้คือ บุคลากรที่จะทำนาเกลือสืบทอดไป ก็คือขาดขาดบุคลากรที่มาต่อยอดต่อยอดการทำนาเกลือ อย่างเช่นตอนนี้คือ ส่วนมากที่จะดูดูสังเกต สังเกต บุคลากรที่ทำนาเกลืออยู่ตอนนี้คือชาวนาที่ทำนาเกลือตอนนี้คือส่วนมากจะมีผู้สูงอายุขึ้นไป แล้วก็เด็กเยาวชนไม่มี นั่นแหละผมอยากให้ตรงนี้มา ช่วยกันมาส่งเสริม คือเก็บ วิธีการทำนาเกลือคู่เมืองปัตตานีต่อไปครับ
จากที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาจะทำให้เราเห็นว่าเกลือเกลือเนี่ย มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตมนุษย์อย่างไม่เสื่อมคลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษย์เราเนี่ยจะต้องใช้เกลือทั้งในด้านอุปโภคและบริโภค ไม่ว่าจะเป็นการปรุงอาหาร การถนอมอาหาร และใช้เป็นยารักษาโรค ภาคใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัดเนี่ยครับ จะมีปัตตานีเพียงจังหวัดเดียวที่มีการทำนาเกลือ จากที่เราได้รวบรวมข้อมูลมา นาเกลือเนี่ย มีประวัติความเป็นมามาอย่างยาวนาน และรสชาติของเกลือปัตตานีจะเป็นเอกลักษณ์ คือ จะรสชาติไม่เค็มโดด และ ความเค็มของเกลือปัตตานีจะไม่มีรสชาติขมมาแทรก เกลือปัตตานีจะมีรสชาติเค็มแบบกลมกล่อม เกิดจาก น้ำเค็มที่ใช้ที่นำมาใช้ทำเกลือเนี่ย ไม่ใช่น้ำทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะเป็นน้ำทะเลผสมน้ำจืด คือเรียกง่ายๆว่าน้ำกร่อย นี่แหละครับที่ทำให้เกลือปัตตานีมีรสชาติที่กลมกล่อมและไม่เค็มโดดครับ
จากที่พวกเราได้ไปศึกษาข้อมูล พบว่าเกลือหวานมีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี คนละชนิดกับน้ำทะเลของทางภาคกลาง ทำให้เกลือมีรสชาติไม่เค็มจัด มีรสชาติกลมกล่อม คนส่วนมากนิยมไปหมักปลา เช่น ปลากุเลา ปลาแห้ง ทำให้ทำให้เนื้อปลาไม่เละ และคงสภาพเนื้อปลาได้ดี และสามารถนำไปทำน้ำบูดูเป็นอาหารท้องถิ่นของจังหวัดปัตตานี และสามารถ นำไปดองผัก เช่น สะตอดอง และผลไม้ดอง ชาติดี และคงสภาพความกรอบของผลผลไม้ได้นาน เกลือหวานมีความสำคัญ เกลือหวานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นวิถีอาชีพของบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
การทำนาเกลือเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น แต่ปัจจุบันพื้นที่การทำนาเกลือมีพื้นที่ลดลงไปกว่า ไปกว่าครึ่ง เนื่องมาจากการทำถนน การทำหมู่บ้านจัดสรร มีการทำนากุ้ง และสภาพดินฟ้าอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำนาเกลือ ที่สำคัญคนรุ่นใหม่มองว่าอาชีพการทำนาเกลือเป็นอาชีพที่ลำบาก ไม่ทันสมัย มีรายได้น้อย ดังนั้นเราเป็นตัวแทนชาวปัตตานีอยากให้ชาวปัตตานี ตระหนักถึงความสำคัญของการทำอาชีพนาเกลือ ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นและเป็น และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ให้อยู่คู่กับชาวปัตตานีต่อไป
และสุดท้ายนี้ขอฝากเกลือหวานปัตตานีให้เป็นของคู่เมืองปัตตานีตลอดไป
สุดท้ายนี้ขอฝากเกลือหวานปัตตานีให้เป็นของคู่เมืองปัตตานีด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ